Sorry ass D J.
อ่าระหว่างฮีโร่เวิร์นสายกองพลและ D-Share นะครับฮีโร่เริ่มก่อนฮีโร่เริ่มก่อน
You can get some.
อู้
เดี๋ยวตามจริงมีจั่วแล้วก็มีเสิร์ชอีกรอบอ่ะ
โอเค
จะทายไหม
ไม่ตัดอ่ะขี้เกียจตัด
โอเค
โอเค
ตัดไปก็ค่าเท่าเดิมอ่ะ
ก่อนอื่นก็ชาร์จก่อนฟื้นไลท์
เฮ้ยนี่คุณจงใจหาการ์ดผมเลยเหรอ
อ่ะ ลงมาแล้วก็เสิร์ชยุทโธปกรณ์หนึ่งใบทิ้ง หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเปิดมาพี่ได้อะไรแปลกๆหรอ
อืม
ได้จั่ว
เนี่ยมันอยู่ที่ตรงเนี้ยสองใบ
ชาร์จ
จั่ว เออได้ของแปลกมาจริงด้วยไม่ช่างเลยสงสาร
สงสารอะไรคุณทำเป็นคอนเทนต์ให้ร้านหน่อย
สงสารโอ้โหเหรอ
โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาแค่นี้พอ
กองพลนะครับกองพล
อ่ะตีสองขี
เหลือแปดจ้า
จบ
จั่วโอ้อะไรวะเนี่ย ชาร์จจั่ว ขอค่าครับตีหน่อยไหม
อะไรได้ที่ไหนอ่ะมาถึงก็ตีระเบิดอีกแล้ว
เกียร์จั่ว
มา
อืม
ฝั่งซ้ายนะครับทีมเอนเชนะครับนี่แชมป์สุราแชมป์สุรา
เกียร์จั่ว
ไม่มีอะไร
รอยันทีไหม
โอ้ยดี
ไม่มี
เกียร์จั่ว ใบนี้ โม่มันเอนเชนเวิร์นสองใบลงดอก
นี่เบรฟ เบรฟ
ตัดหน่อยเดี๋ยวผมได้ชาร์จหนึ่งเกตได้เลย อ่ะใช้ไปนี้ กด text search การ์ดที่มี D-Share ต่างกันในดอกสองใบนะ
เอ้ยมาได้เรื่อยๆเลยเหรอ
มาแล้วอากิโตะ
บัดดี้คอล ฮาราฮารา เริ่มตีครับ
อ่ะไม่ทำอะไร
อ่าบอกตูดไอ้สองตรงนี้ผมหน่อย
ไอตอนนี้หกพันไอนี้แปดพัน กรองหนึ่ง damage อยู่ไอ้กรองหนึ่งที่
อ่า
กองหนึ่งคลิแต่มันลบทุกตัวเหมือนเหมือนลาวอยไหม
อืมเหมือนลาวอย
อ๋อ
แปดนะ หนึ่งหมื่นนะเทคใบนี้แจกดีเชนะ
อ่า
จ่ายสองเกตเลยหักไอเทมสองครั้ง
อ่าครั้งแรกไอ้นี้ก่อนครั้งที่สอง ชาร์จเข้าโซจัว
แล้วก็ใช้โซกะ
อ๋อ
อ่ะผมฟื้นสี่ไลท์ด้วยหนึ่งสองสามสี่อ่ะทีนี้การโจมตีนี้พี่ภูรับอะไร ผมลิงใส่ข้าง
ป้องกันเดี๋ยว ต้องมีถึงสองโซ่เนี่ยถึงจะได้นั้น ไรอยู่ ได้แค่ป้องเออได้แค่ป้องกันอะ มีไม่ถึงสองโซ่
อืม
โอเคอ่ะมี double ลิงข้างเทคแบบนี้ อ่า
เกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายหัก
โอ
เฮ้ย้
อ่ะผมฟื้นสีเลือดหนึ่งสองสามสี่อ่ะ ตีกลางครับสองคิฟื้นสองเลือด ตีกลางครับสองคิ
ไม่ใช่ว่าตีไปครบแล้วเหรอยังใช่ไหม
ลิงลิงแล้วก็ตีตี
อ๋อลิงก์ตัวข้างก็ตีดี
ผ่านผ่านผ่าน
ไอ้บ่านี้มันเดือดว่ะ
<laughs>
ผม play safe ครับ
เพเซแบบเต่าเราเหรอ
ฮะ
แบบเต่าเราไหมอะ
มันต้อง save ทุกคนแหละ เฮ้ยผมหักไปเมื่อกี้นี่อะไรวะ
ใจยินเดลวง
โกงเปล่าวะ <laughs> ไม่ช่วยอะไรหรอก
ขอไปเจมเอเทมหลุดเหรอ
ไม่ขึ้น ใช้คำว่าไม่ขึ้นเลย <laughs> ไอเทมขึ้นก็พอได้ถ่ายบอร์ดเพื่อนอยู่ อู้ยคุณใจคอคุณนะ
อืม skill เมื่อไรมัน search อ่ะพุลิต
ใช่ใช่
เมื่อลงเมื่อลงสนามหรือไร
เมื่อลงสนาม จะลงสนามช่องไหนก็ได้ได้ search หมด
โดนระเบิดสวนได้ไหม
ได้
ได้ แค่ว่าเด็กผมไม่มีหักไอเทมแค่นั้นเอง ไม่มีหักแบบอาจจะไม่มีหักแบบเคาน์เตอร์นะ
อ๋อ
จ้าจัว อู้ ไม่หยุดเลยเว้ย
ว้าว
แล้วก็ชาร์จไอ้นี้อีก
นะ
ได้จัว
ชาร์จไปนี้ดี
ลงมาฝืนชาร์จได้ใบนี้มันไม่ได้สนใจอ่ะ
อ่า นี่คุณชอบฝืนเหรอ
ฝืน
นี่ เห็นไหมสามเบรฟ
<laughs>
นี่คุณเก่งอ่ะ เดี๋ยวต้องแตกฤทธิ์กองพลอากาศยานหน่อยแล้วครับจังหวะนี้
เฮ้ย ไม่ให้ดูของดี
คิดว่าจัดตามพี่ภูไม่น่าจะยากนะแกก็ตามบล็อกนะ
ชิงสิ อืม
บล็อกสัสๆเลย อ่ะลงมาใหม่อีก
ถ้าจากไอเจก็ได้คอหน่อยไอจากพี่ภูก็ไม่ต้องเท่าไหร่หรอก
จากไอเจก็ตามบล็อกนะ
จริงเหรอ
เออ
มีแค่แจ็ค
ไอเจผสมแบบวิชแชมป์มาเลย
มี มีแค่แจ็คไคเซอริออนที่ของเก่าอย่างเดียวนี่
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเวลาจัดมันน่าจะยากไงคือมันไม่ได้จัดสายตามบล็อกแบบขนาดนั้นไงมันเอามาไฮบริดอย่างเนี้ย
อืม
อ่ะลงมา ชาร์จอีกจัว เริ่ม
มาดีครับ
ตีกลาง ระเบิดไอ้นี่ก่อนปัญหาโคตรๆเลย
มี penetrate ใช่ไหม
มีสามคิ
อ่าผมจะได้สองหรือสามเลือดนี่จังหวะนี้
หมายถึง
มันจะได้เลือดตามดีเชไง
อ๋อก็น้องตกติกตอนที่พี่ประกาศระเบิดเลยก็ได้สามไปเลย
ก็ หนึ่งสองสามแล้วก็โดนหักนะ
อืม
น้องตุกติกเหรอ
ตีกลางระเบิดข้าง
ตุกติกครับนี่ penetrate penetrate ไหม
มีเหมือนกัน
รับรับมั้งตา
อ่ะตีกลาง
penetrate เท่าไหร่สาม
สาม แล้วตีกลางไปเทสอีก
เออบอดหาย
จบเทิร์น
จั่ว
เอาละเอาละกูด้วย
<laughs> มาเริ่มตี
มา
ลิงข้างไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่
รวมกันเป็นแปดพัน
แปดพัน
ชาร์จกระโซเก้าพันแล้วจั่ว
ปาน
จั่วสอง อือหือ
อย่าอย่าอย่าคุณมือตั้งหลายใบผมมือใบเดียวนี่
ไม่พี่หมายถึงพี่จะชาร์จเบรฟที่สี่
เอาดิเอาดิโชว์เป็นคอนเทนต์หน่อย
นี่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 
วิเก่งว่ะมีวิธีถอดโซ่หมดไหมวะ
ก็ใช้การ์ดดูดโซ่หมดสนามมึงมึงก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้นั้นน่ะ
ไม่ได้ใส่ โอ้ยผมไม่ทำร้ายแล้วมั้ง
อ๋อเจเล
บอด
แล้วไป
บอดเท่านี้ได้ทำลายไหนอีก
เออพูดถูก
นี่พูดแบบใจจริงเลยเนาะ
ต้องแบบนี้
นี่นี่เห็นไหม best player เห็นไหม
อ่ะลงใหม่
นั่นบวกบวกมันถูกทำลายเมื่อกี้นี่ โชว์มาโชว์มาขอแบบ one turn kill ยี่สิบสี่คีย์หน่อย
โอ้ยโหดเกิน
เร็วไม่มีอะไรเล่นแล้วนี่
นี่ค่ะ
ทำได้ไหมยี่สิบสี่คิเอาจริง
โอ้ไม่กองพลค่อยๆตีเกิน
ไม่ถึง
อ๋อ
ถ้าสิบคลีนพอพอทำได้อยู่
ต้องมาใส่เช็คไนท์ดราก้อนแบบเกรดเปล่าครับ
เล่นไม่ได้มันมันไม่มีไม่มี base machine ใน
<laughs>
soul มันไม่รู้อ่ะ
เอาจริงเหรอ
อืม ถ้าเล่นกับกองพลอ่ะ
เราไม่ต้องต้องอย่างนั้นต้องกาวสายเบสมานะ
อ่ะ เริ่มเริ่มเริ่ม
ต้องใส่ Battle Building อ่ะมาดิ
ตี
ตีกลางระเบิด
แล้วก็ระเบิดข้าง
เออไม่ระเบิดกลางเลยเหรอ
เพื่อ penetrate
หนึ่งสองสาม
สองเอ้ยสามคิอ่ะตีสามคิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งคิ หนึ่งคิ จบเออทำไมกูต้องใช้นี้ด้วยอ่ะ
จัว
ทำไมกูไม่เอาไอ้ดาบ penetrate บวกขี้มาอีกใบวะ
นั่นสิ
อ๋อไม่มีในสาย
จัว โอ้ตายเลยนี่
เอานะเขาต้องไม่ทำวันในคิวหรอก
โล
ไม่ทำหรอก
ใส่เทมนี่ อ๋อเดี๋ยวหักหักการ์ดนี่นะ
มีไหม
เออไม่ใส่เออไม่
มีมี
อ๋อถ้ามีใหญ่เลย
ระเบิดได้สองรอบทุกครั้งที่ตี
เพื่อคอนเทนต์อะตีข้างเนี่ยนี่เก่งอะเก่งอะบอกไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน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 
ป้องกันพื้นสองไลท์ชาสองเกต
อ่ะผมลงต่อไปเลยนะ
รีบอ่ะรอพี่ตีก่อนก็ได้เชื่อว่าอะไร
มันไม่ต้องมันต้องไม่ต้องจ่ายเกรดเหรอทำรายการนี่
ทำ
ไม่แค่ตี
ขอแค่อยู่ในโซอ่ะ
ตีก็หักการ์ดได้เลย มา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  รวมคลิปไม่ผมเลยก็ได้เจดี
รวมขี้เลยเหรอ
หมัน
ก็ สาม
สาม
หก
สามหกเจ็ดแปด
หนึ่งหนึ่ง แปดแค่นั้น
อ่ะหักไอเทมเลยนะ
โอ้
หักด้วย
เหลือแปดนี่เอา Impact มาไม่เข้าเงื่อนไข
นะ
ทำไมไม่เข้าเงื่อนไขอ่ะ
มันต้องไล่ต่ำกว่าห้าแต่ว่า Impact ของสายนะ
ใช่เหรอ
มันไหม
ไม่ใช่ว่ามันแค่ไอเทมลูกตีน
ก็เอามาเร็วก็ลุกอีกสาม
แต่พี่ไม่มีหรอก
ผ่านนะ ผ่านไหม หรือจะทำอะไรยังไงต่อ
เดี๋ยวโซลุก
ทำได้
มา เคาน์เตอร์คอ มาขออีกหกสามที่สองทีก็ได้ไหม ได้ยะ
อ่าเดี๋ยวดูก่อนกองพี่อ่ะมีดาบบวกคลิอยู่ไหมนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ๊ะเห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นไอ้นี่ดาอ๋อเสิร์ฟมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ Impact หน่อยครับ
พี่ขอจั่วเพิ่มด้วย
อ๋อ
เอา ขอ Impact หน่อยครับ
สี่ขี้สองครั้ง
อ่าตายตาย
ว้าวได้จริงด้วยเสร็จเราที่เธอเดียวพอดีเป๊ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อาตาสองฮีโร่เริ่มก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จั่ว กับน้องฟื้นอะไรเยอะเกิน Impact ไม่ต้องใช้
อย่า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 
<laughs> โอ้รอบนี้ตัวหน้ากอง
เออขายของหน้ากลงปะ
เออ
ธงสวยนะคุณ
แน่นอน
<laughs>
ชาโซได้จัว แล้วก็ฟื้นไลท์ ชาโซได้จัวฟื้นไลท์
อุ้ย สี สีคิดแล้วเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าโหดกับ D-Share ได้เปล่า
จัว
อย่าโหดกับ D-Share ได้เปล่า
จัวสอง การระเบิดทิ้งไว้ก่อนเลย
จริงเหรอ
<laughs>
โอเคครับจิกมาลง
ร้อยที่สามแล้วพี่ทีมร้อยทีเลย
สองเอ้ยสามดีกว่าเออ
สามนะลงทับไป
โอ้ย หมดแล้วแกฟาร์มหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ถ้าสุสานมีอะไรดีค่อยคิดหน่อย
เผื่อแกเขาเขาดอน
ให้แกใส่ ลายเซ็นเขาเหมือนเจ้าของร้านก่อนนะ
<laughs>
แล้วผมค่อยรอยันที
อ๋อทำนี้ก็ได้ Purge ชาร์จเข้าโซ เอาการ์ดสองชื่อขึ้นมือ
อืม
สี่คิ
Purge
อย่าหกนี้
แล้วก็ Purge ของใบนี้จบ
เพิร์ดวันเพอร์เทิร์นไหมล่ะ
มันตัวละ turn
ตัวละเทิร์นอ่ะ
ตัวละ turn
ตัวละครั้งใช่ไหมโอเค
เนี่ยเขียนไว้ตรงเนี้ย ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง มันก็น่าจะตัวละครั้งใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ชื่อทางเอาไปพี่ทีมต่อ
อ่า
ชัว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไอ้เจมาทักเองไง
อืม
ไม่น่าจะใช่เนาะ
<laughs>
ไม่น่าจะใช่จีดเนาะ ตัดหน่อยจ้าเดี๋ยวชาร์จหนึ่งเกตด้วยเดี๋ยว
โว้ อาริกาโตมาแล้ว
เจส
อุ้ยทำไมอาริกาโตของพี่ทีมหรูจังเลยครับ
เกจัวครับ มันรู้วะนะ เกจัว
เอ้ยไม่ได้ตัวจ่ายเกณฑ์ระเบิดไม่ทำอะไรหรอก
จริงเหรอ
ร้อย ร้อยทีไหมวะ
จริงเหรอ ไม่มีเวทฟาร์มเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แอปแอร์
ยังยังยังไม่เลิกอีก
แอปแอร์แอปแอร์แอปแอร์
มามามา
เนี่ยคุณไว้ใจได้นะเวทขุดผมไป drop ละสามใบนะผมเหลืออีกใบเดียวไม่รู้อยู่ไหนอะ
เฮ้ยใส่ซีเลยเหรอแน่นจังวะ
ใส่สิบเลยแหละ เริ่มตีนี้ เอฟ เอ เอฟเอ
มาเลย
ตีข้างฟื้นสองเลือดกัน
ชาร์จเข้าโซนนี้ก่อนได้ตัวแล้วก็ โอ้โหเห็นแก่การนั้น ฟื้นไร
ตีข้าง ฟื้นสองเลือด เรามาฟื้นไลท์แข่งกัน
ต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย
จัดไป
ว้า เลือดอะไรร้าน
ต้องยอมแล้วที่เหลือปล่อยแล้ว
อ่ะ double
อ่า
อ่าพี่ปูไม่มี Weaponry Link แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ แต่ถ้าโซกาดไปพี่ก็มีช่องเอาไว้ใส่ใหม่อ่ะ
อืม
อืม
อ่ะลิงก์ดีกลาง
อ่ะ
ได้สีเลือดหนึ่งสองสามสี่เทคไปนี้จ่ายสอง gauge หักสองครั้งหน่อย
ก็ทีนี้เข้าเต็มหน้าเลยสามคิ
อ่ะอันนี้มีลุกแค่ตัวเดียวนะ
อ่ะ
ตีกลางครับอ่าก็จ่ายหนึ่ง gauge หัก item นี่
โอ
หนึ่งส้อง
ผ่านเลยผ่านเลย
อาริกาโต
มีแค่วิธีการนี้นะครับ แล้วก็ search ใหม่ทีนี้ <laughs>
ใช่
แล้วคุณก็ search ใหม่นี่คุณใจให้ผมจังเลยอ่ะคุณ เฮ้ยนี่มันคลิปขายของกองพลอากาศชัดๆ
โคตรโหด
คนเล่นหรือเด็กครับ
มือกูเกินไป
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อ
อืมการระเบิดตกเข้าเกียร์กับสุสานหมดแล้ว ต้องตีสดแล้วอ่ะ
นะ มาผมชอบแบบสดๆแบบนี้นี่
อืม
คอนเทนต์ดีนะเนี่ย บวกขี้ไม่มีเลยเหรอ บวกขี้หมดแล้วเหรอ
มันยังมีอยู่แต่ว่าเก็บกันไว้ดีกว่า
อยู่ใน อยู่ในมือ นี่ผมตัดได้แล้วใช่ไหมนี่ไม่มีตกติกอะไรแล้วใช่ไหม
ในมือพี่ตอนนี้ไม่มีแต่เดี๋ยวมันมีชาร์จจัวอยู่
กูกูขี้เกียจตัดใหม่หลายรอบเนี่ย
เออไงตอนนี้ก็ได้อีกตัว
อ๋อ
อ่าโดนหลอก
กูกูปรับแพ้สักทีดิวะค่าร้อยกูสับหลายรอบนี่
อ่าน่าจะหมดแล้วแหละ
นั่นไหนไหม
อ่า
เดี๋ยวดู ผมรอดูอยู่ เพราะกูก็ทำอะไรไม่ได้
อืมยัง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  ตัวสอง
ทำไมจั่วสองอ่ะมันเอาอันนี้ยัดมันจั่วหนึ่งไหมอ่ะ
อ๋อยังไงเออโจหนึ่งแล้วพี่ใช้นี้โจสอง
ก็จั่วอีกหนึ่งไหมล่ะ เออเห็นไหมคุณเดี๋ยว คุณเดี๋ยวคนดูเขาด่าคุณหมดเลย
เดี๋ยวเจดา
เออเดี๋ยวเจดด่าเลยตีหักการแล้วล่ะเบื่อจังวะ
แต่ตีห่างการของแกไม่ต้องจ่ายเกียร์นะทีนี้ ไม่เหมือนพี่ดีม
ไม่ต้องหักไม่ต้องหักไม่ต้องจ่ายของผมต้องจ่ายของผม มันดีแชร์ไง ถ้าตีแล้วหักเลยมันจะเก่งเกิน
อ่ะสามเรฟ
วิเก่งอ่ะ ตีหักสองทีก็ไม่ไหวไอ้เหี้ยนี้กับไอ้เหี้ยนี้อ่านี่
แน่นอนอยู่แล้ว
เก่งไหมล่ะ
ตีกลางระเบิดข้างนี้ก่อนเลย
เอาสามเลือดไป
ตีกลางระเบิดข้าง
เอาสองเลือดไป
อุ้ยมันรอดเว้ย กลางกลาง
เฮ้ย ตีไม่เข้าอ่ะตัวนู้น
อืมแต่ต้องรีบกำจัดไอกิโตะให้ได้ฮะ ต้องยอมใช้
คอยแบบเคาน์เตอร์จากดรอป อย่างนั้นเหรอ
ใช่
โอ้เกียร์เหลือเหลือด้วยนะสบาย
อืมเวทกันแกชาร์จไปสองเกตแล้ว
เออ บัตรกิบแล้ว ขอชาร์จจั่ว ตี
หนึ่งสองสาม
ตีอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ตีอีกหนึ่งคริติคอล
สิบห้า
จบ
<laughs>
จัว โอ้หนักเลย
อืมถ้ามี sniper ชาร์จเกตก็ดูหน่อยนะแต่ว่าใช้ยากอยู่
ไม่มีอะไรผ่านผ่านผ่าน
โอ้สิบสามไลค์ครับ
หน้าว่าตายเนี่ยนี่ก็นี่ก็หกแล้วนะนี่นี่ก็ สิบสองตายแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องเอาคอนเทนต์
น้องฟื้นหนึ่งไรมัน oversize เธอเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ก็
oversize
สิบสองใช่ไหมก็หาอีกสองขี้อ่ะ แต่นี่พูดตรงๆเลยนะ
ตรงๆอย่างนี้เหรอ
ตรงๆเลยครับผม
ไม่อ้อมเลย
ไม่อ้อมค้อมครับผม
อืม
ตรงๆเลยหาให้ได้อีกสองขี้แล้วเต้นชนะเลย
ไม่มี
ไม่เชื่อ
นับเลขแปลก
มีเวทชุบจากดอกใบเดียวนี่
สี่ สี่บวกกับอีกสี่สิบสองไม่พอ เงินก็ได้แค่นี้ ตามหน้า
ก็ สิบสองนะผมเหลือสอง
อ่า
อันนี้
สามคีแล้วก็
สามสามหกแล้วก็เก้าสิบสอง
อ่า
ใช่ไหมอ่ะผมเหลือสองอ่ะ
จบไป หมดแล้ว
โอ้ยจากการ oversize เมื่อกี้รอดเลย
ชัวอะไรวะ
ไม่ไม่ยังเหลืออีกหนึ่งแล้วอยู่ดี
เอาล่ะ
อืม ไอตัวที่ oversize ไปมันแค่หนึ่งคี
ใช่ใช่ อ๋อคือยังไงก็รอดใช่ไหม
อืม
ชัว
ที่ห้าศูนย์ห้า
กูอยากได้แบบนี้
จบแล้ว
อืมอืมจบแล้วจริงอะ เริ่มตีเริ่มตี
ไม่มีอะไรอ่ะ
ตีข้างวะตีตีตีเราตีไอเทมไหมครับ
พลังเท่าไหร่อ่ะ
หกพันนี่
หกพัน
ใช่
ปั๊มโซ อ่ะ ปั๊มพลังป้องกันแล้วฟื้นไร
ก็ตีข้างตีไม่เข้านี่ ตาย <laughs> ตายตายตาย
แล้วไป
โอ้กองพลเก่งอย่างเลยครับ
ขอเล่นกองพลหน่อยครับ
<laughs>
ขอเล่นกองพลหน่อยครับ
เล่นกันจนหมดกองไปสองรอบแล้วกูว่ารู้ทุกใบแล้วแหละ
ผมยังไม่เห็นราชันเขาพี่ภูเลยนะครับ
เฮ้ย บ้าแล้ว
เฮ้ยเก่งว่ะ
ต้องใส่เข้าดอนทำเว็บเปล่าครับ
มีคอดอนแบบคอแบบเคาน์เตอร์ป่ะ
อ่า ลงไอ้นี้ แล้วก็ยัดเพเนเทตเข้าไปอีกจัว
เฮ้ยพอมั้ง
ตีกลางระเบิดกลาง ระเบิดตัวเองทิ้งก็จบแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ เออระเบิดตัวเองทิ้งก็ได้แล้วก็ได้ขุดไอวินนี้ เก่งเก่ง เก่ง
สามขี
ตายตาย
อ่าลองดู
เฮ้ยเก่งว่ะไม่มีคลิปขายของ